อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึงเครื่องทำความเย็นที่ช่วย save ค่าไฟนั่นก็คือ พัดลมไอเย็น พัดลมไอเย็นเป็นหนึ่งทางออกระบายความร้อนที่ดีที่สุดสำหรับสถานที่อากาศร้อนแล้วก็แห้ง มันเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมมากๆ นอกจากจะประหยัดพลังงาน และยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังสามารถทำความเย็นได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะอากาศร้อนมากขนาดไหน เจ้าพัดลมไอเย็นก็สามารถทดแทนการติดตั้งเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่ที่มีราคาค่อนข้างสูงได้ และยังสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกอีกด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำ 10 อันดับพัดลมไอเย็นยี่ห้อไหนดีในปี 2024 จะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ เริ่มจากตัวที่ 10 Clarte CTME720 เป็นพัดลมไอเย็นขนาดมาตรฐานที่สามารถทำงานได้ด้วยระบบเสียงในการทำงานที่ต่ำเป็นอย่างมากเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่มีความคุ้มค่าเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกันระหว่างประสิทธิภาพการทำงาน และก็ระดับราคาที่ออกวางจำหน่ายของตัวสินค้า ในด้านของความเหมาะสมการใช้งานนั้น ตัวอุปกรณ์จะเหมาะสำหรับการเปิดทำงานในพื้นที่ขนาดเริ่มต้น 15 ตารางเมตร จนไปถึงสูงสุดที่ประมาณ 20 ตารางเมตร จากการทำงานของกำลังไฟฟ้าในระดับ 60 วัตต์ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ด้วยการเพิ่มความคุ้มค่าในการใช้งานให้ได้มากยิ่งขึ้น ทางแบรนด์จึงยังมีการแถมการรับประกันสินค้ามาให้ยาวนานสูงสุดถึง 2 ปีเลยทีเดียวครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 999 บาท ตัวที่ 9 IWACHI 45L-135W เป็นพัดลมไอเย็นรุ่นประสิทธิภาพสูงจากแบรนด์ IWACHI ที่สามารถควบคุมสิ่งต่างๆ ได้ผ่านการใช้งานรีโมทคอนโทรลจากแบรนด์ IWACHI ที่ถูกออกแบบมาสำหรับการใช้งานในพื้นที่ขนาดใหญ่ ด้วยความสามารถในการสร้างแรงลมระดับสูงถึง 4,500 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง และการส่งออกด้วยระดับเสียงเพียง 60 เดซิเบล จากการใช้งานกำลังไฟเพียงแค่ 135 วัตต์เพียงเท่านั้นเลยนะครับโดยที่ส่วนของการใช้งานระยะยาวนั้น รุ่นนี้นับว่าสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยการเติมน้ำเพียงแค่ครั้งเดียว จากการติดตั้งถังเก็บน้ำมาให้ในขนาดความจุกว่า 45 ลิตร ส่วนในด้านของรูปลักษณ์ดีไซน์การออกแบบก็เรียกได้ว่ามีความสวยงามทันสมัย แล้วก็ยังดูมีความหรูหรามีราคาเป็นอย่างมากอีกด้วยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,890 บาท ตัวที่ 8 Smart Home รุ่น SAC 701 เป็นพัดลมไอเย็นที่มีรูปร่างดีไซน์การออกแบบสุดล้ำสมัย แล้วก็ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ Smart Home SAC 701 ก็จะมีขนาด 4 ลิตร ที่สามารถทำงานได้ด้วยกำลังไฟฟ้าระดับ 70 วัตต์ แล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชัน แล้วก็รายละเอียดการทำงานส่วนต่างๆ มากมายที่ถูกออกแบบมาให้คุณสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็มีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นภายในห้องนอน ห้องทำงาน ห้องนั่งเล่น หรือแม้แต่สถานที่อื่นๆ ภายในบ้านและที่ทำงานในสำนักงานต่างๆ ครับ โดยสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,990 บาท ตัวที่ 7 Masterkool รุ่น MIK 08 EC เป็นพัดลมไอเย็นจากแบรนด์ Masterkool ที่สามารถเปิดทำงานต่อเนื่องได้ยาวนานสูงสุดถึง 13 ชั่วโมง เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับการใช้งานทั้งในด้านประสิทธิภาพของการทำงานอยู่ที่ระดับสูง แล้วก็รูปลักษณ์ดีไซน์การออกแบบที่มีความสวยงามทันสมัยเกินราคาที่รายละเอียดการใช้งานส่วนต่างๆ ที่ได้ถูกติดตั้งมาให้ภายในของตัวอุปกรณ์นั้น ก็ยกตัวอย่างเช่น การสร้างปริมาณลม 760 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ขนาดความจุของถังเก็บน้ำก็จะอยู่ที่ 9.3 ลิตร การใช้ไฟฟ้า 45 วัตต์ แล้วก็การเปิดทำงานต่อเนื่องได้สูงสุด 13 ชั่วโมงเป็นต้นเลยนะครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,890 บาท ตัวที่ 6 MITSUTA รุ่น MEC 68 รุ่นนี้เป็นพัดลมไอเย็นจากแบรนด์ MITSUTA ที่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานในพื้นที่ขนาดเริ่มต้น 10 ไปจนถึง 20 ตารางเมตร แล้วก็สามารถลดระดับอุณหภูมิภายในห้องให้ลดลงได้ตั้งแต่ 3 ไปจนถึง 5 องศาเซลเซียส ด้วยการใช้กำลังไฟในระดับ 60 วัตต์ นอกจากนี้ด้วยประสิทธิภาพของการประหยัดพลังงานที่ยอดเยี่ยม ก็ยังถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ตัวเครื่องสามารถประหยัดพลังงานได้อย่างดีด้วยเช่นกันครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 2,490 บาท ตัวที่ 5 KOOL+ รุ่น AC 901 สำหรับรุ่นนี้เป็นพัดลมไอเย็นที่มีดีไซน์การออกแบบสุดสวยงามทันสมัยที่มาพร้อมระบบทำความเย็นคุณภาพสูงแบบ 2 ขั้นตอน ซึ่งจะช่วยให้พื้นที่ของการเปิดใช้งานของคุณมีความรู้สึกเย็นสบาย แล้วก็มีความผ่อนคลายได้มากยิ่งขึ้น ส่วนในด้านของการใช้งานนั้นตัวอุปกรณ์จะสามารถสั่งการสิ่งต่างๆ ผ่านการใช้งานรีโมทคอนโทรลที่ถูกแถมมาให้พร้อมกับตัวอุปกรณ์ แล้วตั้งระยะเวลาทำงานได้ยาวนานสูงสุดถึง 7 ชั่วโมง รวมไปถึงยังสามารถปรับระดับอุณหภูมิได้สูงสุดตั้งแต่ 8 ถึง 12 องศาเซลเซียสด้วยการใช้งานกำลังไฟฟ้าระดับสูงสุดเพียงแค่ 100 วัตต์เพียงเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 2,950 บาท ตัวที่ 4 พัดลมไอเย็น Hatari รุ่น HT-AC10R2 2 นับเป็นรุ่นที่มีความน่าสนใจทั้งในเรื่องของดีไซน์การออกแบบที่มีความสวยงามทันสมัย แล้วก็ดูกระทัดรัดหรูหรา ไปจนถึงเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานของระบบทำความเย็นที่อยู่ในระดับสูงเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆ ที่มีลักษณะการทำงานใกล้เคียงกัน นอกจากนี้พัดลมไอเย็นHatariยังมีจุดเด่นในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ มากมาย ทั้งในส่วนของระบบ Ionizer ที่จะคอยปล่อยประจุลบเพื่อสร้างอากาศให้มีความบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น แล้วก็ระบบลดความชื้นสะสม ที่จะทำให้ตัวเครื่องทำงานได้แบบไร้กลิ่นอับที่สำคัญเลยครับ ยังสามารถตั้งระยะเวลาการทำงานแบบอัตโนมัติได้ยาวนานในระดับสูงสุดกว่า 8 ชั่วโมง โดยที่ทั้งหมดนี้ใช้กำลังไฟฟ้าแค่ 48 วัตต์เพียงเท่านั้นเลยนะครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 3,199 บาท ตัวที่ 3 Midea รุ่น AC 10020AR เป็นพัดลมไอเย็นที่มีรูปลักษณ์การออกแบบสุดกระทัดรัดทันสมัยสามารถจัดวางได้อย่างเหมาะสม แล้วก็ลงตัวกับทุกมุมของบ้าน แล้วก็มาพร้อมกับองค์ประกอบโดยรวมด้านการใช้งานระดับมาตรฐานที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างเหมาะสมภายในพื้นที่ที่มีขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นการปรับระดับแรงลมที่สามารถทำได้ทั้งหมด 3 ระดับ การเลือกโหมดลมทั้งหมด 3 ระดับ การตั้งระยะเวลาการทำงานสูงสุด 7 ชั่วโมง ไปจนถึงถังน้ำที่มีขนาดความจุในระดับ 5 ลิตร นอกจากนี้ก็ยังสามารถประหยัดพลังงานได้เป็นอย่างดี จากระดับการใช้งานไฟฟ้าอยู่ในระดับ 55 วัตต์ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 3,380 บาท ตัวที่ 2 ACONATIC รุ่น AN-ACC1320 เป็นพัดลมไอเย็นที่มีคุณภาพสูงที่มาพร้อมกับคุณสมบัติต่างๆ มากมาย ที่จะช่วยให้คุณสามารถใช้งานในทุกพื้นที่ภายในบ้านได้เต็มประสิทธิภาพ ด้วยระบบการสร้างแรงลมประสิทธิภาพสูงที่มีการติดตั้งฟังก์ชัน Ionizer สำหรับการสร้างประจุลบภายในอากาศให้มาในตัวเครื่อง ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถพักอาศัยในพื้นที่ได้ด้วยอากาศที่มีความบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นจึงเป็นตัวเลือกที่มีความน่าสนใจสำหรับการใช้งานของคนหลากหลายกลุ่มอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 4,990 บาท แล้วก็ตัวที่ 1 Smart Cool Jet STF B041 พัดลมไอเย็นตัวนี้จัดเป็นพัดลมขนาด 8 ลิตรที่ถูกออกแบบมาสำหรับการใช้งานภายในพื้นที่ขนาด 14 ตารางเมตร ด้วยการใช้งานกำลังไฟฟ้าในระดับ 65 วัตต์ ซึ่งทำให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องสูงสุดถึง 10 ชั่วโมงเลยทีเดียว โดยที่ในส่วนของรูปลักษณ์ดีไซน์การออกแบบของตัวอุปกรณ์จะค่อนข้างมีความคลาสสิก แต่ยังคงความทันสมัย แล้วก็จัดวางได้อย่างค่อนข้างประหยัดพื้นที่ ยิ่งไปกว่านั้น ในส่วนของการทำงานก็ยังถือว่ามีฟังก์ชันต่างๆ มากมาย ที่ช่วยอำนวยความสะดวกสบายให้กับคุณได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 5,990 บาท ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 10 พัดลมไอเย็นในปี 2024 นี้ต้องบอกเลยนะครับว่าการเลือกซื้อพัดลมไอเย็นสักรุ่นหนึ่งให้ตอบโจทย์การใช้งานของคุณได้อย่างดีที่สุดนั้นเนี่ยนะครับถือว่ามีรายละเอียดต่างๆมากมายที่คุณจำเป็นจะต้องให้ความสนใจในการพิจารณาเลือกซื้อหากต้องการเพิ่มความคุ้มค่าในการเลือกซื้อแล้วก็ใช้งานตัวอุปกรณ์ให้ได้มากที่สุดก็ลองพิจารณาจากคลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ